โอ้เปิดคลิป ทีมงานผสมครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ โอ้โห เอาแล้วครับ รถขุดเป็นของทีมงานมังกรซับนะครับ ส่วนรถดำเป็นของทีมงานณรงค์ สลับกันครับ โอ้เปิดคลิปก็เอาเลย เอา เสียหน้าไม่ได้ครับเอา โอ้ดินมันลื่นครับ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว ถอยอีกถอยอีก โอ้ เอาแล้ว รถแรงยังอยู่ยากแล้ว เป็นงานทำบังเกอร์ครับขุดทำบังเกอร์ โอ้ โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้ เรียบร้อยเลย ด้านท้ายยังไม่ขึ้นเลยครับ เอา โอ้ อ้าวหายหมอบูนนะวันนี้ หมอบูนไปไหนเนี่ย วิ่งอยู่สามคันครับ งานรายวันเหมือนเดิม ว่าแต่รถ รถขุดของ ทีมงานณรงค์ทรัพย์อยู่ไหนเนาะนี่ ถึงได้เอา รถขุดมังกรทรัพย์มาขุดให้ครับ เอาดินแห้งปูเลยครับ เอช เค หนึ่งร้อยสี่สิบ รุ่น สิบเอ็ด ป้ายแดงครับยังไม่ถึงพันชั่วโมงเลย ยังไม่ถึงห้าร้อยชั่วโมงด้วยซ้ำครับเพิ่งถอยมาใหม่เอี่ยมเลย กลิ่นสียังไม่หายเลยครับ เดี๋ยวรอชมเสียแชมป์ครับ เอาทางสวยแล้วครับ สวยแต่ด้านล่างก็ยังหนืดเหมือนเดิม เสียแชมป์เหมือนจะไม่รอดนะ ดูทรงแล้ว โอ้ดินเหนียวทางนั้นเลยครับ เอา ลองทางใหม่หน่อยสิ ทีมดาราครับ โรงงานหลวง ทำบังเกอร์หลายลูกเลย ยี่สิบลูกได้ครับ จิตอาสาครับ ไม่น่ารอดรถเบายังยังหนืดแล้วอ่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว ฝนก็จะตกครับ เอาจะรอดหรือเปล่า รอชมครับ หมอบูนหายวันนี้ อยู่สามคันครับ ปกติจะวิ่งอยู่สี่คันครับ จะมีหมอบูนมีเสียแชมป์แล้วก็ เสียแม็ก แล้วก็รถเท่าแก่ครับ วิ่งอยู่สี่คัน แล้วก็จากบ่อไปที่เทก็ ไม่ถึงกิโลครับ บ่อ บ่อกับที่เทอยู่ใกล้กันมากเลย โอ้ มังกรซับ แอนทีมงานณรงค์ เอา ว้าว้าว้าไอ้ยะไอ้ยะ ว้า รอดเฉยเลย พอดีโดนดินแห้งครับได้ดินแห้งปูทาง ก็จะ ขึ้นง่ายหน่อยล้อจะไม่ฟรีครับ เปเป้ยังขับเหมือนเดิมครับคันนี้ รอชมเสียเป้จะรอดหรือเปล่า ดูครับขนาดวิ่งไปเที่ยวเดียวนะเป็นร่องแล้วอะ เออโอ้ นึกว่าแต่เท่าแก่ไม่อยู่โอ้ จะรอดไหมเนี่ย รอดบ่โอ้ รอรอชมครับ จะเห็นควันดำหรือเปล่า เอา เกือบแบกครับแบกหลวมๆหน่อย เอา เหยียบ เหยียบ โอ้ไม่เหยียบเลยอ่ะ <laughs> โอ้เหยียบหน่อย ตายแล้ว ยังมันยังไม่จมเลยอ่ะ <laughs> โอ้ เรียบร้อยตะกุยตะกุยโอ้ แรงมาก เสียแม็กเอาใหม่ครับ พอแล้ว พอแล้วบ่ โอ้ อู้ดินติด เป็นบุ้งกีเลยนะเนี่ย
นี่แหละ
อู
ขับรถ้ ไอ้ไม่ไม่แซะกระบะก็เป็นอย่างนี้เลย ขับอย่างเดียวอ่ะ
อู้เนี่ย แตะจนเหงื่อแตกเลยนะเนี่ย
ขับอย่างเดียวเนาะ
ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย ดูครับ อย่างเยอะ เอาเอาเอาไปแซะที่โกดังเนอะ
นั่นแหละแซะหน้าก็ดังตรงนั้น
เออเอาไปแซะทิ้งที่โกดังแหละ
เออแซะนี้
<laughs> ขูดเลยบอก เกาเกาลงได้ไหม มันจะไม่โดนพื้นบ่ เกาเลย โอ้ย้อนแสงครับ เดี๋ยวโดนพื้นครับพื้นล่างพื้นกระบะ อู้เยอะนะเนี่ยเป็นบุ้งกีเลยเนี่ย โอ้โอ้โห พื้นทะลุเลย <laughs> โอ้ โอ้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  อันตรายนะเนี่ย อ้าวพอ